คลิปนี้มาดูการสั่งคืนค่าโรงงาน iPhone แบบไม่ติด iCloud กันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้ลงชื่อออกจาก Apple ID ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันการติด iCloud เนาะเราจะต้องทำการลงชื่อออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราเข้า Face ID แล้วก็รหัสนะครับ ทำการ เข้าไปปิดการตั้งค่าของตัว Face ID แล้วก็รหัสทั้งหมดเลยตัวนี้นะครับเข้ามาปุ๊บทำการปิดทั้งหมดนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดนั่นเองนะครับ โอเคก็ทำการปิดทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่จำ Apple ID ไม่ได้ออกไม่ได้จะล้างเครื่องยังไง แนะนำเลยนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นนี่ไม่ควรล้างเครื่องนะ ไม่งั้นท่านจะติด Apple ID หรือติด iCloud นะครับ เพราะว่าทำเสร็จ เพราะว่าในการที่เราจะไม่ให้เครื่องถามเลยเราต้องออกจาก iCloud ก่อน ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการรีเซ็ตการตั้งค่าของตัวเครื่องนะครับ ก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาด้านบนเลยนะครับ ถ้าหาไม่เจอ นะครับ พิมพ์ตรงข้างบนเนี่ยพิมพ์คำว่ารีเซ็ตลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ การรีเซ็ตจะเป็นการลบรหัสของ Apple I ของตัวเครื่องออกนะครับ เพื่อเคลียร์ข้อมูลการตั้งค่าของตัวเครื่องนั่นเอง นะครับ การรีเซ็ตนี่จะยังไม่ใช่การล้างเครื่องนะครับ แต่เราจะรีเซ็ตเกี่ยวกับการตั้งค่าของระบบก่อน นะครับ กดคำว่ารีเซ็ตเข้าไป จากนั้นนะครับ มันจะมีคำว่ารีเซ็ตกับลบข้อมูลเห็นไหมครับ อยู่ข้างล่าง ถ้าเรากดคำว่าลบข้อมูลมันก็จะให้เราทำการลบต่อเลยนะครับเนี่ยลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเรายังไม่ลบนะครับ เดี๋ยวเราจะรีเซ็ตก่อน ให้เราทำการกดคำว่ารีเซ็ตครับ จะเห็นว่ารีเซ็ตมีหลายตัวเห็นไหม ให้ทำการกดคำว่ารีเซ็ตการตั้งค่า นะครับ ทั้งหมดตัวบนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสยืนยันครับ เพื่อทำการเคลียร์รหัสออกจากตัวเครื่องนั่นเอง นะครับ ก็ใส่รหัสเก่าเข้าไป บางท่านถามว่าถ้าเราจำ Apple ID จำรหัสได้เนี่ย เราลบพวกนี้ เราไม่ลบได้ไหม หมายความว่าไปสั่งรีเซ็ตคืนค่าโรงงานเลย สั่งลบข้อมูลเครื่องเลย ก็ได้ครับ แต่ว่าเปิดขึ้นมาเราต้องทำการยืนยันนะ การยืนยันเนี่ยบางทีระบบเซิร์ฟเวอร์ของ iPhone มีปัญหาเน็ตมีปัญหาทำให้เราเซตค่าเครื่องไม่ได้ก็มีนะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยควรลบ Apple ID ออกก่อน แล้วก็ รีเซ็ตข้อมูลเกี่ยวกับพวกรหัสตัวนี้ออกก่อน นะครับ เพราะว่าก็ใช้เวลาไม่นาน ตัวนี้ผมจะไม่ได้ตัดคลิปนะครับ เดี๋ยวดูว่าการทำตัวนี้มันจะใช้เวลานานไหม เผื่อท่านไหนที่ดูเป็นแนวทางนะครับ จะได้ดูควบคู่กันไปนะครับ ระยะเวลาก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้ตัดคลิป iPhone ที่เราสามารถทำตามได้ก็น่าจะตั้งแต่ 6 ขึ้นไปนะครับ 6 6 Plus 6S นะครับ 6S Plus แล้วก็พวก 7 พวก 8 พวก iPhone X นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone XR นะ ที่ทำแบบนี้ก็เนื่องจากว่าเครื่องมีอาการรวนนะครับ จอมันรวน รวนเนี่ยหมายความว่าเวลาเราใช้งานมันรวนอะแต่พอเรากดให้มัน sleep แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ กลับทำงานได้ปกตินะครับ ดังนั้นแสดงว่าระบบเกิดการรวน ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาตัวนี้ก็คือต้องคืนค่าโรงงานหรือรีเซ็ตเครื่องนั่นเอง นะครับหลังจากที่เราทำการรีเซ็ตการตั้งค่าเสร็จ ต่อไปเราจะทำการลบข้อมูลเครื่องนะครับ ก็กดค้นหาคำว่ารีเซ็ตเหมือนเดิมครับ กดค้นหาคำว่ารีเซ็ต กดเข้าไป จากนั้นนะครับ เลือกคำว่าลบข้อมูลทั้งหมดเลยทีนี้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการล้างเครื่องแล้วนะครับ ล้างเครื่องก็คือการล้างคืนค่าโรงงานข้อมูลในเครื่องทุกอย่างหายหมดนะ ยกเว้นที่อยู่ใน iCloud เรานะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วค่อยไปใส่ iCloud ใหม่อีกรอบนึงนะครับ iCloud ตัวเดิมอะสามารถเอามาใส่ได้ แล้วมันจะดึงข้อมูลกลับมาให้นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มือถือมันทำงานไปนะครับ ในการทำแบบนี้แบตต้องพร้อมนะครับ น่าจะชาร์จแบตให้เต็มก่อนค่อยทำในขั้นตอนรีเซ็ตแบบนี้ก็อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 3-5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะนานไหม ตอนนี้ผมก็ปล่อยเลยนะครับ ไม่ได้ตัดคลิปนะ เพื่อท่านที่มาดูจะได้ดูเทียบกันไปนะครับ ที่ทำเนาะ นะครับ ตัวนี้เป็น iPhone XR นะครับ iPhone XR แต่ถ้าเครื่องเราทำงานปกติก็ไม่จำเป็นต้องล้างเครื่องแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีเซ็ตนะ เพราะว่าการรีเซ็ตมันจะต้องมาทำการลงแอปใหม่ทั้งหมดอะนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าของเครื่องบอกว่าเครื่องรวนมากนะครับ เครื่องรวน อาการรวนก็คืออาจจะเกิดจากการทำงานของแอปทำงานผิดพลาดนะครับทำให้ระบบรวนไปด้วย นะครับ ดังนั้นเพื่อเคลียร์ปัญหาตัวนี้ก็จำเป็นต้องคืนค่าโรงงาน โอเค ตอนนี้ก็ใช้เวลาสักครู่นะครับ รอให้มันทำงานไปเรื่อยๆของมัน มือถือ iPhone นี่ ถ้าเราจำ Apple ID ไม่ได้นี่ อันนี้สำคัญเลยนะครับ จะติด iCloud นะ แต่ว่าที่เราทำตัวเนี้ย เราลบ iCloud ไปแล้วนะครับ ดังนั้นในการทำแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปติด iCloud อีกนะครับ หลักๆก็คือในการที่เราจะรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ เราอยู่ต้องทำการลงชื่อออกจาก iCloud แล้วอันที่สองก็คือต้องลบรหัสออกจากเครื่องนะครับ โดยการรีเซ็ต การตั้งค่าของตัวเครื่องที่ผมพาทำ ทำสองอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จัดการได้เลยนะ ถ้าเราไม่เอาข้อมูลในเครื่องนะครับ เพราะว่าในการทำแบบนี้ข้อมูลในเครื่องจะหายหมด ตอนนี้ก็รอเครื่องขึ้นมานะครับ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะ ประมาณน่าจะ3 นาทีครับอย่างต่ำไอขีดที่มันอยู่ตรงกลางหน้าจอนี่มันจะวิ่งไม่สุดนะครับ มันวิ่งไปได้สักระยะหนึ่งนะมันก็ตัดออกเองนะ ตอนนี้ก็รอครับ ตอนนี้จะเสร็จละนะครับ เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าข้อมูลเก่าทั้งหมดหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการคืนค่าโรงงาน ทีนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลยครับทีนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปยืนยันเมลไม่ต้องไปยืนยัน iCloud นะ รหัสก็ไม่ต้องไปยืนยันนะครับ แค่เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เครื่องเท่านั้นเอง นะครับ เพราะว่าเครื่องจะต้องทำการตรวจเช็คเกี่ยวกับระบบของเครื่องอะ iPhone จะไม่เหมือน Android นะ Android นี่ถ้าเราเปิด OEM แล้วเนี่ย มันจะกดข้ามได้เลยนะครับ ไม่ใส่รหัส ไม่ใส่ Wi-Fi ก็ได้ แต่ iPhone นี่จำเป็นต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เพราะว่า iPhone เขาจะทำการเช็คหมายเลขเครื่อง เช็คหมายเลข IMEI นะครับ โดยเฉพาะบางท่านไปเปลี่ยนตัวความจำเครื่องมานะ มาสั่งรีเซ็ตแบบเนี้ย บางที เครื่องเช็คเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอไม่ทำงานก็มีนะครับ ขึ้นหน้าสีแดงเลย บอกว่าเช็คอัปเดตไม่สำเร็จอะไรมันแจ้งให้เราอัปเดตตลอดอะนะครับ อันนั้นคือเครื่องที่เคยเปลี่ยนตัวความจำภายในมานะครับ หรืออาจจะซ่อมแผงวงจรอะทำให้เครื่องเช็คไม่ได้นะครับ ถ้าแบบนั้นจำเป็นต้องได้บายพาสนะ โอเค ก็ปล่อยให้มือถือมันเช็คไปสักครู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ตที่เราใช้ในการเช็คเนี่ยครับ มันจะต้องเป็นอินเทอร์เน็ตที่ทำงานได้โอเค นะครับ ถ้าเน็ตเร็วมันก็เช็คได้เร็วนะครับ ถ้าเน็ตช้าก็อาจจะทำงานช้าหน่อย ตอนนี้ก็รอครับ รอแป๊บหนึ่ง ใช้เวลาน่าจะไม่นาน โอเคเนี่ยครับ เสร็จแล้วเห็นไหม จะไม่ถามหา iCloud ไม่ถามหารหัสเลยเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับ อยากใส่รหัส อยากสร้างไหม เจ้าของบอกว่าสร้างรหัส เอารหัสเดิมใส่ แล้วก็ใส่ครับ ใส่รหัสเดิมที่เคยใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเราตั้งแล้วมันก็เสร็จเลยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากตั้งก็ เลือกเป็นภายหลังนะ ไปตั้งตอนที่เราเซตค่าเครื่องใหม่เสร็จก็ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือสร้างรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ก็คือตั้งรหัสนั่นเอง อันนี้คัดลอกข้อมูล ส่วน Apple ID นะครับ เราจะใส่เลยก็ได้นะ แต่ว่ามันจะใช้เวลานาน อันนี้ผมจะข้ามก่อนให้เขาไปใส่เองนะครับ โอเคนะครับ ตัวไหนข้ามได้เราก็ข้ามไปครับทีนี้ ข้ามไปเรื่อยๆ อันนี้อัปเดต iPhone โดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้เราจะข้ามก่อนนะครับ เราค่อยอัพตอนที่เราพร้อมนะครับ อันนี้บริการตำแหน่งกดถัดไป Siri จะใช้ไหม ถ้าใช้ก็ต้องมาตั้งค่าอีกนะเดี๋ยวผมจะข้ามไปก่อนนะครับกดย้อนกลับเดี๋ยวข้ามใหม่ นะครับ เวลาหน้าจอโอเคตั้งไปการวิเคราะห์ iPhone ข้ามไปเลือกการใช้งานหน้าแรกทีนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นการสั่งคืนค่าโรงงานแบบไม่ให้ iPhone ติด iCloud นะไม่ถามหา iCloud เลย ไม่ถามหารหัสเลยนะครับ โอเคก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ iPhone เนาะก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ การทำงานแบบนี้ก็เหมือนiPhone ทุกรุ่นอะทำเหมือนกันหมดนะครับ iPhone iPad นะครับเหมือนกันหมด ตอนนี้เครื่องก็ทำงานโอเคแล้วนะครับแต่ก่อนนี่จะสะดุดไปมาเลยแทบทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ล้างเครื่องเสร็จก็ทำงานปกติ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนonline ขอบคุณครับ